สวัสดีค่ะมีทีน่านะคะ โอเคอ่า first of all ตอนนี้ทีน่าก็จะบอกนะคะว่า channel ของทีน่า Meet Tina on YouTube เนี่ย ถูกเขาเขาเรียกว่า suspend อ่าไม่ให้ทีน่าอัปโหลดอ่าเก้าสิบ วัน เพราะฉะนั้นจนกระทั่งกลางเดือนของเดือนที่สอง February ทีน่าถึงสามารถที่จะอัปโหลดได้ เพราะฉะนั้นทีน่าก็จะมาอัปโหลดวิดีโอมาทางที่ TheGraceChannel ครูครูอาจารย์ Grace ที่เป็น partner ของทีน่านะคะ partner ที่โรงเรียนอ่า U อ่า CMUL Center of Metaphysics Metaphysics and Ultimate of Light นะคะ โอเคค่ะ คือวันนี้จะมีมาพูดเกี่ยวกับเรื่องว่าเหตุใดถึงสำคัญที่คุณเนี่ยต้องพยายามที่จะ connect กับตัวคุณให้รู้จักตัวผู้รู้ของคุณ หรือ higher self ของคุณ หรือ Akashic Master หรือจะเป็นคุณจะเรียกเป็นเทวดานางฟ้า หรืออะไรก็ได้มันมีหลายชื่อแต่จริง ๆ แล้วทุกอย่างก็คือ the same the one you know all is one แล้วก็คุณจะเรียกว่าเป็น creator อะไรก็ได้ because everything is all one anyway นะคะจนกระทั่งถึงถึงว่าขึ้นไปข้างบนสุด โอเคทำไมถึงสำคัญที่ว่าคุณจะต้องเริ่มเข้ารู้จักตัวผู้รู้ของคุณ เพราะว่าผ่านไปอีกปีหน้าสองปีหน้าถึงสามสี่ห้าปีหน้า จนกระทั่งปี two thousand thirty two thousand thirty yep สองศูนย์สามศูนย์ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบก็หลายปีเหมือนกันนะคะ ที่ว่าโลกเนี่ยจะร้อนขึ้นนะจะวุ่นวายขึ้น คุณก็จะเห็นมากขึ้นว่าคนก็จะมีจากโลกนี้ไปกันเยอะ ปีหน้าอีกสองปีหน้าคุณก็จะเห็นว่าคนจะจากโลกนี้ไปเยอะนะคะเหมือนสงครามอย่างเงี้ยแหละนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็จะบีบชีวิตคนเข้าไปบีบบีบขึ้นมา โดยเฉพาะถ้าเกิดเราไม่ปฏิบัติตัว คุณจะปฏิบัติตัวยังไงก็ได้ แล้วแต่คุณจะนั่งสมาธิจะอะไรก็ได้นะ ที่ว่าเข้าตัวเองมากขึ้น แต่ทางของที่ว่าทางทีน่ามีโรงเรียนเนี่ย uh, Center of Metaphysics and Ultimate of Light คือเราจะสอนนักเรียนไปแบบหนึ่งนะคะ โดยใช้จินตนาการ แต่ว่าเป็นจินตนาการที่ว่าให้คุณเนี่ยเข้าหาตัวผู้รู้คุณโอเค อันนี้เป็นอันที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่ว่าจะ <coughs> ทำให้เขาเรียกว่า uh, frequency หรืออะไรของคุณเขาเรียก frequency หรือว่า energy ของคุณเนี่ยสูงขึ้น คือคุณมันก็เคยอธิบายให้นักเรียนฟังแล้วเหมือนกับคุณเดินขึ้นภูเขา เดินขึ้นภูเขานี่ไม่ใช่ยากมันมันลำบากเหมือนกัน มันเหนื่อย แต่พอคุณขึ้นไปแล้วเนี่ย คุณสามารถมองลงได้ทั่วเลยสามร้อยหกสิบองศา ว่าคุณเนี่ยอยากจะลงไปข้างล่างตรงไหนบ้าง เหมือนมิติถ้าคุณขึ้นภูเขาสูง คุณเข้ามิติห้าขึ้นไป แต่มิติห้านี่ยังไม่จบ มันยังขึ้นไปอีกนะคะจนกระทั่งคุณขึ้นมิติเก้า you know นั่นมันก็ขึ้นเข้าแบบ connect to the source มากขึ้น แต่ว่ามิติห้าเป็นการเริ่มต้นนะคะ ตอนนี้ทุกคนจะเดินทางแบบเริ่มต้นกันเยอะ ไม่ใช่ทุกคนทั้งโลกจะถูกเข้าเดินทางทางนี้ แค่เป็นส่วนหนึ่งเองประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำตอนนี้นะคะแต่คนที่อยู่ข้างล่างภูเขาเนี่ยจะไม่สามารถที่จะเห็นข้างบนได้ว่าเป็นยังไง ข้างล่างก็หมายถึงมิติสามข้างบนก็หมายถึงมิติห้าอย่างนี้หรือขึ้นไปนะคะ ข้างล่างจะไม่รู้สึกเลยว่าไม่เข้าใจเลยว่า experience มิติห้านี่เป็นไง อะไรคือมิติห้าล่ะมิติห้าก็คืออ่า consciousness ของเรา awareness ของเรา ตัวผู้รู้อย่างนี้แหละค่ะ คือเราจะเริ่มมีแบบ six sense มากขึ้นทำไมที่ว่าทีน่ามีโรงเรียนที่ว่าเปิดเนี่ยเพื่อสอนให้นักเรียนเนี่ย activate six sense เพราะว่าอีกไม่นานจนกระทั่งถึงปี สองพันสามสิบ ขึ้นไป เริ่ม สองพันสามสิบ ขึ้นไป มนุษย์นี่ก็จะเห็นคนเนี่ยมี six sense มากกันขึ้นเลยนะคะ หมายถึงว่าคนเนี่ยจะมีจิตทิพย์อ่านใจกันได้ manifest แล้วเขาก็จะมีไม่ใช่แบบทำให้คนหลายคนคิดว่า เอ๊ะเนี่ยเขามีมีอะไรวิเศษหลายอย่างทำไมรู้เยอะ ดาวน์โหลดได้ก็ได้ information แต่จริงๆแล้ว อันนี้เป็นของธรรมดาสำหรับที่ทุกคนต้องมีมาตั้งแต่ที่ว่ารุ่นแรก ตอนที่ว่าโลกเนี่ยเพิ่งเริ่มขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่ว่าสิ่งวิเศษของทุกคนเลย เป็นสิ่งที่ว่าทุกคนมีอยู่แล้ว เพราะทุกคนนี่ก็คือเป็น essence ของของ God ของ creator ทุกคนนะคะเพียงแต่เราลืมเราถูกสะกดจิตไปทางที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นเราลืมว่าเราเนี่ยก็เป็นเป็น fragment หรือเป็น energy ส่วนหนึ่งของ God ก็เหมือนกับน้ำทะเลล่ะคุณ น้ำทะเลเนี่ยมันเป็นน้ำทั้งทะเลใหญ่หมด มีพลังมาก แต่ถ้าเกิดคุณเอาน้ำหยดหนึ่งเนี่ยมาใส่ในขวด ใส่ในขวด ใส่กระป๋องกระป๋อง มันก็แยกเหมือนเหมือนทุกคนเนี่ยแยกเป็นคนคนละคนเนี่ยเพราะเรามาอยู่ในร่างนี้ร่างนี้ที่ว่าเป็นของชั่วคราวธรรมดา แต่น้ำเนี่ยใส่ในกระป๋องใส่ในขวด มันก็เป็นการแยกกัน separate separate จากจาก the source แต่พอถึงปลายจุด น้ำก็ต้องต้องถูกเทกลับไปในทะเล ก็กลายเป็นอันเดียวกันใช่ไหมคะก็เหมือนเหมือนทุกคนที่มาเกิดที่เนี่ย เราเกิดมาที่มาใช้ร่างนี้ ก็เหมือนกับเรา separate โดยเฉพาะมาอยู่มิติสามนี่ด้วย ยิ่งทำให้ separate มากขึ้นเลย เพราะเราจำไม่ได้ แล้วก็ถูก control ด้วยนะ แล้วก็เรากลับมาในวงกรรมที่ว่าเรียกว่า reincarnation กลับมา ให้ให้เรา believe ว่าเราต้องมาใช้กรรม แต่จริง ๆ แล้วถ้าเราอยู่มิติห้าขึ้นไป มันไม่มีกรรมอะไรเลย เพราะว่าถ้าเราเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็เหมือน angelic energy มีแต่ love อย่างเดียว จะไม่มีที่ทำอะไรที่ว่าทำให้คนเนี่ยอ่าอ่าทำให้ให้ไม่ดีให้ให้คนไหน มันมีแต่ว่า all connected interconnected เพราะว่าเราจะเข้าใจว่า this is all one เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละคือที่สิ่งที่สำคัญทำไมทุกคนเนี่ยต้องแบบ เดินทางเข้าหาตัวเอง มากขึ้นโดยเฉพาะตอนนี้ แล้วคุณก็จะเริ่มเห็นเลยเริ่ม ขึ้นไปปีหน้าสองสามปีขึ้นไปคุณจะเห็นมันจะยิ่งแบบร้อนขึ้นในโลกร้อนขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเราก็พยายามที่ต้องช่วยตัวเองว่า ชีวิตเราจะทำไงให้มันเย็นขึ้นและให้ให้เราเนี่ยเห็นตัวเอง เห็นกระจกตัวเองนะคะ อ่าอันนี้ก็คือการเข้าตัวเอง ซึ่งทุกคนลืมไปแล้วว่าทำยังไงนะคะ อ่ามันมีหลายวิธีที่จะทำ คุณจะนั่งสมาธิยังไงก็ได้ คุณจะ อ่าบางคนก็ใช้วิธีแบบศิลปะอะไรก็ได้ที่ connect นะคะแต่ว่าทางโรงเรียนที่ทีน่ากับอาจารย์เกรซสอนอ่ะ CMUL เนี่ยเราจะมีสอนแบบทาง metaphysics เพิ่งเป็นการที่ว่าใช้ imagination ใช้จินตนาการ ใช้ hypnotherapy นะคะสะกดจิต ใช้เข้าไปแล้วให้เราเนี่ยติดต่อกับผู้รู้ของเรา แรกๆนะนักเรียนก็อาจจะไม่เข้าใจกันมาก แล้วก็อาจจะไม่เห็นชัด เพราะว่าเราไม่เคยถูกสอนให้ใช้จินตนาการหรือว่าใช้ imagination เราถูกสอนให้ว่าถ้าใช้เนี่ยคุณก็บ้า หรือว่าคุณเนี่ยงมงายใช่ไหม นี่แหละเป็นสิ่งที่เราถูกโปรแกรมมาให้ไม่ใช้สิ่งที่ว่าเป็นของธรรมชาติของเรา ไม่ให้ใช้สิ่งที่ว่าให้เราเนี่ยเข้ากันในตัวของเราตัวผู้รู้ของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราถูกสั่งสอนมาเนี่ย ผิดไปเยอะเลยนะคะ ทำให้เราห่างออกจากตัวเอง แล้วเราถูกสั่งสอนให้เราเนี่ยให้แบบ ไปโฟกัสข้างนอก ทั้งๆที่ตัวเราเองเนี่ยก็มี the whole uh, beautiful universe ทุกๆคนเนี่ยมี universe ในตัวของเขานี่แหละ แต่ universe ของเราเนี่ยเป็น universe อันเล็ก แต่เปรียบเทียบกับ universe ที่ทั่วไปอันใหญ่นี่นะคะ และ ถ้าเกิดเราไม่ take care universe อันเนี้ย universe อันเนี้ยก็จะแบบ แบบ ไม่ไม่เป็นไม่เป็นที่ว่า harmony นะคะ แบบไม่เป็น harmonious ที่ว่า มี peace หรืออะไร มันจะมีแต่ร้อนอย่างเดียวนะคะ แล้วก็อาจจะถูกทำลายได้ด้วยนะถ้าเราเกิดเราไม่ take care universe ของเราในโลกของเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นโรงเรียนที่ที่เราจัดเนี่ย เป็นการที่ว่า train นักเรียนให้ เข้าอยู่ในตัวของตัวเองตลอด ให้เข้ามาดูแล universe ของเราตลอด ให้เข้ามารู้จักตัวผู้รู้ ให้เข้ามาทำให้ข้างในเนี่ยสวยหมดทุกอย่างนะคะ ทั้งกายทั้งใจทุกอย่าง โอเค โอเคค่ะ คือทีน่าก็บอกแล้วว่า เออ ถ้าเราไม่เข้าหาตัวเอง แต่ว่าไปโฟกัสข้างนอกอย่างเดียว ทั้งทั้งโลกเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะ ตอนนี้จะเปลี่ยนไปทางที่ว่าร้อนขึ้น ร้อนขึ้น อ่า คุณสังเกตดูสิ ของทุกอย่างอะไรก็เปลี่ยนหมดของ เอ่อ แล้วทุกอย่างก็ถูก control หมดนะคะ ทุกอย่างก็เปลี่ยนเยอะ แล้วบางคนถ้าเป็นคน sensitive ก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกเนี่ยมิติสามเนี่ย มันร้อนขึ้นร้อนขึ้น ไม่ใช่มันจะดีขึ้นเลยนะคะ ชีวิตจะยากมากสำหรับหลายคนมากขึ้นมากขึ้น โลกนี้ก็แยกเป็นอยู่สองอัน แยกเป็นอยู่สองกลุ่มคุณจะเห็นเนี่ยจะมีแต่กลุ่ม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 ทุกอย่าง separate หมด everything separated too much separation นะคะแต่สิ่งที่เราสมควรจะทำคือทุกทุกอย่างต้องต้องเข้ามาอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเป็น tribal เป็น community แต่ตอนนี้พวกคน control เนี่ยพยายามทำให้เราเนี่ยแยกกันหมดนะคะเพราะฉะนั้นน่ะคือสิ่งสำคัญเราต้องพยายามมาร่วมกันสามัคคีกันโอเคเพราะไม่อย่างนั้นน่ะเราก็จะแบบมีแต่ถูก control แล้วก็ทุกข์ทรมานตลอด เพราะว่าหลายอย่างมันจะไม่ไม่ดีขึ้นตอนนี้มันจะแย่ขึ้นจนกระทั่งผ่านไปปีสองศูนย์สามศูนย์ถึงสี่ห้านี่แหละ มันจะเริ่มเขาเรียกว่า light being หรือ star seed เนี่ยเริ่มแบบมาโชว์ว่ามีมี six sense ขึ้นมา มีเหมือนเหมือน Marvel นี่แหละ ที่ว่ามีมีจิตวิเศษนะแต่รับรู้จนทั้งคนสงสัยเฮ้ยทำไมทำไมคนเดี๋ยวนี้เริ่มมีนี่มากันขึ้นมากขึ้นมันปกติเลยนะ คุณจะสังเกตว่าจะเห็นหนังพวก Marvel นี่ออกมาเยอะมากขึ้นมากขึ้นทุกปีนะคะและนี่แหละเขาเรียกว่า second coming ที่มาจริงๆคือ second come first coming นี่มามันตอนสมัย age of uh, Aries นะคะความหมายของ Aries ก็คือ individual นะ I am เรามาที่นี่เนี่ยเรา I am เราเป็น God God essence แต่คนเนี่ยถูก control ลืมหมด ตอนที่ Jesus มาแล้วก็พระพุทธเจ้ามาโมฮัมหมัดและพวก spiritual leader leader ของไอ้ผู้นำของทุกศาสนาที่มาในโลกนี้สมัยตอนยุคนั้นน่ะมันอยู่ในสมัย Age of Aries กันหมดนะคะเพราะฉะนั้นน่ะเข้ามาแบบเป็น individual คนเดียวนะคะและตอนนั้นเขายังเปิดบอกไม่ได้เพราะว่า energy ตอนนั้นก็ยัง heavy อยู่นะเป็นเป็น age of uh, Aries นี่ represents เกี่ยวกับสงคราม uh, dominant male male energy very dominant นะคะทำไมตอนนั้นถึงแบบ everything is all male energy dominant สงครามตลอดเลยนะแล้วก็ suppress feminine energy ตลอด แต่ตอนนี้เพราะเป็น energy of Age of Aquarius เป็น energy of we not I Aries เป็น energy I I am ตอนนี้ Aquarius เป็น energy of we community as a group เพราะฉะนั้นถึงปีประมาณสองศูนย์สี่ห้าขึ้นไปราวๆนั้น จะเป็น energy แบบ second coming คือ we as group as energy of God.
เข้ามาเยอะ คือหมายถึงทุกคนจะ activate และทุกคนจะมีแบบจิตทิพย์ใจทิพย์อะไรอย่างนี้ six sense มากขึ้นที่ว่าเป็นสิ่งที่ว่ามนุษย์ไม่เคยเห็นมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เริ่มตอนแรก เพราะเราลืมกันหมดนะคะ หวังว่าคงจะเข้าใจวิดีโอนี้นะคะ คือจะอธิบายให้ว่าจนกระทั่งปี สองพันสี่สิบ ถึง สองพันสี่สิบห้า นี่แหละ เป็นตอนที่คุณจะเริ่มเห็นทุกคนเนี่ย เริ่มสามารถรักษาคนอื่นได้โดยใช้ mind สามารถอ่านจิตคนได้ สามารถรู้เขาเรียกว่าตัวผู้รู้อย่างนั้นนะคะ คือพอคนเริ่มจะมีคนเริ่มเข้ามาศึกษาทางนี้เยอะ จะมีคนเริ่มเข้าหาตัวเองเยอะ จะมีคนเริ่มเปิดตาสามเยอะ จะมีคนเริ่มเปิดแบบ crown chakra แล้วก็รับ คนจะเริ่มจำได้ว่าเขาเคยมีอำนาจและมีรักษา heal และสามารถ activate ดี เอ็น เอ นะคะ นั่นแหละตอนนั้นเขาเรียกว่า second coming มนุษย์ทุกคนจะเอะใจว่า ว้าว you know หลายคนที่ว่ามีมีมีความสามารถพิเศษอย่างนี้นะคะ แล้วคนก็เริ่มจะเชื่อว่านี่แหละ พวกนี้ที่ว่ามี gift พวกนี้ก็คือ light being หรือ star seeds นะคะ นั่นแหละเขาเรียกว่า disclosure as well หมายถึงว่าเขาก็จะ believe เลย คนก็จะ believe เลยว่าเนี่ย star seed มีจริง light being มีจริงๆ นะ มามาเป็นอยู่ในร่างกายมนุษย์นี่แหละ แต่เขาจะสามารถอ่านใจ มีตาทิพย์ มีอะไรพวกนี้หมดนะคะ แล้วก็ manifesting ด้วยด้วยด้วยจิตนะคะเพราะทุกคนจะ ดี เอ็น เอ จะเปิดจะ activate หมด แทนที่เป็น สอง ดี เอ็น เอ เนี่ยจะเปิด all all twenty-four ดี เอ็น เอ นะคะ โอเคค่ะ แค่นี้ก็ก่อนนะคะ แล้วไงคุยกันใหม่เรื่องอื่น ทีน่าจะมาคุยเรื่องอื่นต่อ ถ้าชอบวิดีโอก็แชร์หรือไม่มีคำถามอะไรก็ post comment โอเค and ถ้าสนใจตามทีน่าหรือจะ take classes ไปที่ Facebook นะคะ Facebook หา CMUL um, Center of Metaphysics and Ultimate of Light หรือไม่ก็ไปหาไปจอยที่ Bangkok Metaphysics นะคะ และทีน่ามีโพสต์มีประกาศเกี่ยวกับเรื่องชั้นเรียนนะคะ ที่เกี่ยวกับสอนให้คุณเนี่ยเปิดตาสามขึ้นมา แล้วก็สอนให้คุณเนี่ยเจอตัว higher self หรือเจอตัวผู้รู้ของคุณนะคะ และทำยังไงให้เดินทางไปอยู่ ห้า มิติ ขอบคุณมากนะคะ Take care ค่ะสวัสดีค่ะ